มีใครเป็นอย่างผมบ้างเนี่ยดูบิลค่าน้ำเดือนนี้พุ่งพรวดมากเลยครับจนน่าตกใจไม่ได้แล้ววันนี้ผมต้องแปลงร่างเป็นพ่อบ้านนะครับแล้วก็สำรวจทั่วบ้านเลยแล้วกันว่ามันมีน้ำรั่วจุดไหนบ้างอันนี้เป็นคำแนะนำเลยนะสำหรับการที่เราจะประหยัดค่าน้ำนั่นก็คือเราต้องไปตรวจก๊อก ตรวจท่อน้ำตรวจสุขภัณฑ์ตรวจมันทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับเรื่องน้ำแต่ผมจะบอกว่าการประหยัดน้ำของเราเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่เพื่อที่เราจะประหยัดบิลค่าน้ำอย่างเดียวนะมันเป็นเรื่องที่เราช่วยโลกช่วยชาติและก็ช่วยเยาวชนในอนาคตได้ด้วยอันนี้เป็นเรื่องสำคัญที่เห็นฝนตกบ่อยๆและตกหนักๆแบบนี้เนี่ยนะครับน้ำที่เราใช้เป็นน้ำสะอาดอยู่ทุกวันนี้จริงๆแล้วจากข้อมูลที่ไป search หามานะเขาบอกว่ามีแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของน้ำที่อยู่บนโลกใบนี้ นั่นหมายความว่ามันน้อยมากเลยทีเดียวแต่ประเทศไทยก็ถือว่าเป็นประเทศที่โชคดีนะครับดีกว่าประเทศที่ขาดแคลนน้ำอีกเยอะเลยเอาละผมไม่พูดมากใครอยากได้ข้อมูลว่าทำไมต้องประหยัดน้ำแล้วน้ำมันขาดแคลนยังไงไป search Google เอาเองผมพูดมากแล้วเจ็บคอแต่วันนี้ผมจะแนะนำวิธีการประหยัดน้ำตามผมมา นี่ไงตรงนี้แหละครับที่เป็นปัญหาของผมคือหลายๆคนอาจจะจำได้ถ้าเกิดตามผมนะว่าห้องสไตล์ซาฟารีเนี่ยของผมผมเพิ่งเปลี่ยนใหม่แล้วผมก็ดันไปเอาอ่างน้ำกับก๊อกเก่าที่เคยมีเนี่ยแหละเอามาใช้ใหม่แล้วก็เจอว่านี่แหละครับปัญหาคือมันเป็นก๊อกเก่าอะครับแล้วมันก็รั่วรั่วแบบนี้เนี่ยโอ้โหถ้าเกิดเราไม่หมั่นคอยดูแลนี่คือแปลว่าเราจะสูญเสียน้ำสะอาดไปอย่างเยอะมากเลยทีเดียวนะซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่น่าเสียดายอ่ะวิธีการแก้อันดับแรกสุดและง่ายดายที่สุดก็คือเปลี่ยน และนี่คือก๊อกน้ำที่ผมเลือกใช้เพราะว่าอะไรนี่ไงสติกเกอร์ประหยัดน้ำเบอร์ห้าซึ่งอันนี้เนี่ยผมบอกเลยหลายหลายคนอาจจะไม่คุ้นเคยเพราะว่าทุกคนจะคุ้นเคยกับประหยัดไฟเบอร์ห้าไม่ว่าจะเป็นแอร์เป็นตู้เย็นใช่ไหมแต่จริงๆเนี่ยนะครับการประปานครหลวงเขาให้สติกเกอร์เบอร์ห้ากับพวกผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับน้ำไม่ว่าจะเป็นก๊อกน้ำล้างมือฝักบัวอาบน้ำล้างจานแม้กระทั่งสุขภัณฑ์ซึ่งอันนี้เพื่อที่จะยืนยันว่าประหยัดน้ำนั่นเองเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนกัน สำหรับระบบที่ผมใช้อันนี้นะครับเป็นระบบที่ปรับด้วยมือกึ่งอัตโนมัติที่ได้ฉลากเบอร์ห้าครับซึ่งจะมีอัตราการใช้น้ำไม่เกิน ศูนย์จุดสาม ลิตรต่อนาที แล้วก็การประปานครหลวงเนี่ยนะครับให้ข้อมูลเอาไว้ว่าปกติแล้วเนี่ยก๊อกทั่วไปถ้าเกิดเราเปิดหนึ่งนาทีเราจะสูญเสียน้ำไปถึงเก้าลิตรคิดดูก็แล้วกันว่าประหยัดไปแค่ไหนและไม่ได้มีแค่เบอร์ห้ารุ่นนี้รุ่นเดียวนะมีให้เลือกหลากหลายมากเลยครับ และก็นอกจากฉลากเบอร์ห้าเนี่ยมันยังมีฉลากเบอร์สี่อีกด้วยซึ่งเบอร์สี่เนี่ยเขาบอกเลยครับว่าใช้น้ำ ศูนย์จุดสี่ ลิตรต่อนาทีครับ อันนี้เราสามารถเลือกตามความเหมาะสมได้เลย ถ้าเกิดเป็นก๊อกแมนนวลฉลากเบอร์ห้าเนี่ยมันจะใช้น้ำประมาณไม่เกินสองลิตรต่อนาทีและนอกจากฉลากเบอร์ห้าแล้วนะครับก็ยังมีเบอร์สี่อีกด้วยซึ่งเขาบอกว่าเบอร์สี่เนี่ยมีอัตราการใช้น้ำไม่เกินสี่ลิตรต่อนาทีแล้วก็มีเบอร์สามครับที่มีอัตราการใช้น้ำไม่เกินหกลิตรต่อนาทียังไงก็ประหยัดสุดๆอยู่ดีลองคิดดูนะครับว่าคนไทยเนี่ยมี หกสิบหกจุดห้า ล้านคนและถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยลุกขึ้นมาใช้อุปกรณ์สำหรับใช้น้ำเนี่ยที่ได้รับฉลากประหยัดน้ำเบอร์ห้าจากการประปานครหลวงเราจะสามารถอนุรักษ์น้ำสะอาดเอาไว้ใช้ได้อีกนานเท่าไหร่น่าสนใจใช่ไหมครับแล้วผมจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับนอกจากก๊อกน้ำแล้วนะครับเรื่องของการรับรองฉลากเบอร์ห้าของการประปานครหลวงเนี่ยยังให้ไว้กับก๊อกล้างจานในครัวของเราฝักบัวอาบน้ำไปจนกระทั่งถึงสุขภัณฑ์สนใจใช่ไหมถ้าสนใจเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมในเพจของการประปานครหลวงเลยครับนี่ขึ้นไว้ให้แล้ว และนั่นแหละครับนอกเหนือจากวิธีที่ผมแนะนำไปแล้ววันนี้เนี่ยนะครับจริงๆยังมีวิธีประหยัดน้ำอีกหลากหลายวิธีด้วยกันเลยทั้งการใช้แก้วรองแปรงฟัน การที่เราเช็ดคราบอาหารก่อนที่เราจะล้างทำความสะอาดจานทุกๆครั้งหรือซักผ้าด้วยโหมด Eco ทั้งหมดนี้เนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่เราต้องร่วมมือแล้วก็ช่วยกันใครมีไอเดียอะไรสามารถคอมเมนต์มาได้นะครับว่าคุณจะประหยัดน้ำยังไงแต่วันนี้ขอตัวมาล้างรถก่อนนะครับแล้วก็อดไม่ได้นะที่จะแนะนำว่าล้างรถยังไงให้ประหยัดน้ำอย่างที่เห็นเลยครับคือการไม่เปิดน้ำทิ้งเอาไว้แล้วก็ใช้ถังรองน้ำแทนการเปิดจากสายยาง โอเค แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่นะครับใน อี พี หน้าสำหรับทริคในการประหยัดน้ำเรามาตามดูกันนะครับว่าจะมีอะไรกันบ้าง แล้วเจอกัน ไปไหนอะ